Random นะคะสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีกุมนะคะ ภายใน 30 วันนี้นะคะ จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังเนาะ ช่วงนี้ก็ออกคลิปรัวๆนะคะ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้หมอโบด้วยนะคะ ออกคลิปสั้น <laughs> ออกคลิปสั้นรัวๆ มาดูสำหรับชาวกุมหน่อยภายใน 30 วัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาเลยนะคะ บางคนมีแพลนที่จะไปทำบุญนะคะ กับครอบครัวของตัวเอง หรือว่ากับคนรักก็ได้นะคะ ช่วงนี้มีคนหวังดีกับเรานะคะ หรือคุณอาจจะแบบเจอคนที่ดีนะคะ ศีลเสมอกันรวมไปถึงนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีก็ได้นะคะ เข้ามาในชีวิตของคุณ หรืออาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะคะ นำพามา หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาดีนั่นแหละนะคะ บางคนเพิ่งไปขอพรจากพระพิฆเนศมา โอเคนะคะ ชาวกุมนะคะ ภายใน 30 วันนี้ ความสุขนะคะ ความสุขโดยเฉพาะความรักนะคะ บางคนแบบกำลังจะ in love กำลังจะแฮปปี้มากๆนะคะ ไฮไลท์ของคุณนะคะ ถ้าการเจอกันของใครสักคนนะคะ อาจจะมาในลักษณะของความที่แบบ ปรับตัวเข้าหากันนะคะ ปรับตัวเข้าหากัน แล้วก็มี commitment นะคะ ในลักษณะนี้ มาดูการงานก่อนนะคะ หน้าที่การงานเป็นไงบ้าง โอ้โห ภายใน 30 วันนี้ งานหนักงานเยอะนะคะ ในเรื่องของงานบางทีอาจจะต้องแบบ ทำงานเยอะ แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนหรือกลับไปแบบเอาโปรเจกต์เดิมๆมาแก้ไข หรือรวมไปถึงแบบมีการแบบ อะไรนะ เวียนของงาน เวียนมาของงานเก่าๆอ่ะ แต่ทำได้สำเร็จนะคะ อาจจะมีไปเก็บเอาไอเดียเก่าๆมาทำอีก แล้วมันทำให้คุณแบบบรรเจิดก็ได้นะคะ รุ่ง จะนำผลงานออกสู่สาธารณะอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นแบบ สุดยอดดีมากๆอะไรอย่างเงี้ย ไพ่แบบ8คทาก็มา อาจจะมีการแบบ คนเก่ากลับมาก็ได้นะคะ บางคนบางท่านคนรักเก่ากลับมาปุบปับฉับพลัน <laughs> บางคนเจ้านายเก่าเรียกตัวหรือว่าที่ทำงานเก่าหรือ เป็นไปได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น คู่ค้าธุรกิจลูกค้านะคะ ขาประจำอย่างเงี้ยก็ได้ เป็นช่วงที่คุณฮอตนะคะ ภายใน 30 วันนี้นะคะ แต่ว่ามีเสน่ห์แรงด้วยนะคะ โปรเจกต์คุณเยอะนะ โปรเจกต์คุณเยอะพอสมควรนะคะ ช่วงนี้ก็อาจ เพิ่งช้อปปิ้งมาเยอะพอสมควร <laughs> นะคะ โอเค ชาวกุมภ์นะคะ มีโอกาสสำเร็จมากในเรื่องของการงาน ส่วนการเงินนะคะ ถ้าคุณหมุนเงินอยู่นะคะ การเงินจะได้รับการ support ที่ดีมากๆอย่างรวดเร็ว จะคลี่คลายได้อย่างรวดเร็วภายใน 30 วันนะคะ ส่วนการเรียนการศึกษานะคะ มีความหวังแล้วก็ดีมาก ปรับตัวแล้วก็ขยันโฟกัสอีกนิดนึง มันจะสำเร็จอย่างรวดเร็วนะคะ ไพ่แห่งการศึกษาก็ดีมากนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ หรือว่าสปิริตต้องการสื่ออะไร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ โอ้ยหนึ่งถ้วยกำลังจะได้ของขวัญบางอย่าง มีโอกาสบางอย่างเข้ามานะคะ อาจจะมาจากเพื่อนฝูงนะคะ คุณอาจจะเจอใครสักคนนะคะ ที่แบบโอ้ฮอตมากเลยเข้ามานะคะ มาในสไตล์แบบงานเลี้ยงงานสังสรรค์อะไรอย่างงี้ก็ได้ ผ่านครอบครัวผ่านเพื่อนก็ได้นะคะ จะได้เจอเขาคนนี้ เขาน่าจะเป็นชาวธาตุน้ำธาตุไฟก็ได้นะคะ มีโอกาสจะได้เจอนะคะ หรือคุณจะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากๆนะคะ กับโปรเจกต์หรือสิ่งที่คุณทำมีการเฉลิมฉลองนะคะ หรือว่าแข่งขันอะไรคุณก็จะเป็นฝ่ายโดดเด่น หรืองานที่ออกสู่สาธารณะเราจะเด่นกว่าใครอะ หรือว่าสวยหล่อก็สวยหล่อกว่าใครอะในกลุ่มประมาณนี้นะคะ เลิศ อ่ะทีนี้ขอดูหน่อย มีโชคลาภไหมไม่นะ แต่ว่าการเงินเนี่ยบอกไปแล้วได้รับการ support นะคะ ดีดีมากๆในเรื่องของการงาน การขยับขยายหรือว่าการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีมาก ความสุขเข้ามาแทนที่ มีบางคนมีโอกาสไปงานสังสรรค์นะคะ งานเลี้ยงงานแต่งงานอะไรไม่รู้อ่ะ get some experience ขึ้นมานะคะ as your body become strong and begin to feel strong in all way บางสิ่งบางอย่างนะคะคุณอาจจะเหมือนมีประสบการณ์เกิดขึ้นบางอย่างนะคะในภายใน 30 วันนะคะ ประสบการณ์นี้จะทำให้เราเป็นคนที่มีความสตรองมากขึ้นนะคะทำให้คุณมีความภูมิใจมากขึ้นด้วยเช่นกันนะคะไม่จำเป็นแค่ว่าแค่ร่างกายเราแข็งแรงนะ คุณอาจจะเป็นคนที่แบบสุขภาพดี เป็นคนที่แบบว่าอะไรนะทำงานอะไรนะขมักเขม้นอย่างเงี้ย แต่อันเนี้ยมันเป็นแบบว่า คุณเริ่มนะคะ ที่จะมีความเอาเป็นว่า mature ขึ้นเติบโตขึ้นนะเป็นคนที่แบบ strong ขึ้นนะคะ ในสไตล์ของคุณนะคะ ภายใน 30 วันนี้ขอไกด์หนึ่งใบ จริง ๆ ด้วยอันนี้ก็คือขึ้น strong ขึ้นมาเลยนะคะเข้มแข็งขึ้นเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะคะการเรียนรู้ต่างๆ นานามากขึ้นนะคะ ขอให้คุณโชคดีนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมภ์ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ยืนยันความปังของคุณด้วยนะคะ love ๆค่ะ